สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่ บ้านครับ อยู่ที่อู่เอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ก็ เดี๋ยวมารีวิวเจ้า หัวลาก ซีรีส์เจ็ดร้อย ยูโรห้าคันนี้ให้รับชมกันอีก อรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ทำสีมาเสร็จแล้วพร้อมตกแต่งนะครับ แล้วก็ตกแต่งภายในนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน สถานะติดจองนะครับรถ สำหรับเจ้า <coughs> หัวลากนะครับซีรีส์เจ็ดร้อยคันนี้นะครับ ผมก็ เดี๋ยวผมสิพา ชมนะครับ อาจสิบ่ได้แบบรีวิวแบบรายละเอียดเต็มที่นะครับ แต่ว่ารถคันนี้เป็นรถเก่านอกนะครับ มาทั้งคันทั้งระบบแน่นอนนะครับ พร้อม remap เรียบร้อยนะครับ ช่าง โดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับ เกี่ยวกับ รถรุ่นนี้เป็นอย่างดีนะครับ ท่าน ลูกค้าไว้วางใจได้แน่นอนนะครับสำหรับท่านที่ซื้อไปเพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดอย่างเลยนะครับ แค่มา ปลดล็อกจัดระบบใส่ในไทยนะครับ ก็จบเรียบร้อย น้ำมันโอเคครับเรทดีมากนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ มีคันเดียวนะครับที่ ก็ทำสีทำอะไรเก็บงานเสร็จเรียบร้อยพร้อมตกแต่งนะครับ สภาพสวยงามนะครับ ตอนนี้ก็ สถานะก็ติดจองนะครับ ท่านลูกค้าก็กำลังดำเนิน เรื่อง ไฟแนนซ์อยู่นะครับคันนี้พร้อมทะเบียนเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับก็คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ว่างนะครับ เป็นอีซูซุชิก้าว่างนะครับ แล้วก็ เทเลอร์นะครับสิบสองล้อซีรีส์เจ็ดร้อยคันนี้ก็ว่างนะครับ สิบสองล้อคันขาวเทเลอร์ก็ว่างนะครับ เป็นแท่นเตี้ยคันนี้เป็นแท่นสูงนะครับตัวนั้นเป็นหลุดจองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมอ่า หัวลากคันนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปชมเราๆเดี๋ยวผมขอเป็นเลน เลนกว้างนะครับ มันจังดีๆถ่ายไกลๆนะครับ ก็ ชุดแต่ง ตัวนี้ก็ผมก็เพิ่มเติมให้นะครับ ใส่มาสวยงาม นะครับ ก็ชุดเลส อันนี้คือสภาพภายนอกนะครับ ครอบกระจก หมวกแก๊ปนะครับ แก้มเลสอ่า อันนี้เขาเอื้อนยังบ่หูจักนะครับกระจังหน้า แล้วก็ใต้ ปัดน้ำฝน กันชนยื่นนะครับกันชนยื่น ตอนนี้ยื่นมาเจ็ดนิ้วนะครับ ยื่นมาเจ็ดนิ้วก็พอดีกับ รับกับหมวกแก๊ปพอดีเลยนะครับ พร้อมอ่า เอียก็ เลสนะครับ ใต้กันชนเสริมแข็งครับเนี่ยแข็งแรงแน่นอนนะครับแต่มันเตี้ยลงไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ใต้บันได ชุดเลส ครับนี่ครับช่าง remap นะครับ เป็น เคยเห็นไห้ประจำนะครับพี่ไส้ ก็ตัวนี้ ชุดของแต่งมาเยอะครับรถคันนี้นะครับตัวนี้พื้นเลดมากับ มากับรถเลยนะครับแล้วก็ไอปีกตัวนี้แม่มสี ไปหาอีหยังมาหน่อย ปีกอ่าหลังนี่สวยงามเลยครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผม มาดูมุมไกลๆนะครับนี่ สวยงามเลยครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ล้อกระทะอลูมิเนียมนะครับ ยางไม้คูนานะครับยางหลังเก่ายางเก่ายางมาน้ำมันนะครับ ชุดเลดข้าง กันหมาถัง อ่าถังน้ำมันเลดนะครับอันนี้มากับรถเลย นะครับก็รีวิวไป ในใน ในริวให้ TikTok แล้วก็กระทะนะครับ ชัดซีสวยๆเดิมๆนะครับ แต่ว่าสีเดิมมันมาเนี่ยเป็นแชสซีสีแดงนะครับ โดยส่วนตัวผมไม่ชอบผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับก็ ให้ช่างให้ช่างสีทำเป็นสีดำให้นะครับนี่ของเดิมไม่ได้เป็นสีแดงมากครับ สีแดงนะครับก็เจ็บไม่หมด ข้างหลังก็เปลี่ยนไฟท้ายใหม่แล้วก็ ใส่ชุดเลดใส่ผ้าใบ บังฝุ่นนะครับ ตัวนี้มากับรถนะครับมาเดิมๆมาจากนอกเลยนะครับเป็นบังโคลนเลด ตัวนี้ก็เดิมๆมาจากนอกเลยนะครับเป็นพลาสติกบังโคลนพลาสติก เลดเอ้ย <laughs> มากับรถเพื่อนนะครับนี่ พื้นเลด ถังลมขัดใหม่นะครับ ถังลมถอดไปขัดสวยเลยเงางาม นะครับอันนี้คือ ระบบ ระบบลมไม่มีรั่วซึมนะครับบ่มีหัวซึมแล้วก็ อ่าพวกเครื่องเกียร์สวยงามแน่นอนนะครับผม ลูกค้าท่านลูกค้าก็ได้มาลองมาขับดูแล้วก็ ชื่นชอบนะครับ ก็จองมัดจำเลยก็ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับรถมาฮอดบ้านเพิ่นก็นำมาเบิงอยู่บ้านเลยแล้วก็ ลูกค้ามาจากชลบุรีนะครับ นำมาเบิงฮอดสารคามนะครับ แล้วก็มาลองขับก็ ถือใจก็จองมัดจำกันเลยนะครับก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนี่คือสภาพอ่าภายนอกนะครับสีก็ ประมาณนี้สีเป็นสีบอลบอลทองนะครับ สีหื่น ภาษาฝรั่งอย่างงู้นะครับผมก็บ่จัก นะครับเป็นสีบอลทองซึ่ง ผมเป็นคนคิดเองนะครับออกแบบเองว่า รถต้นคันนี้มันจะเป็นสีน่าจะเป็นสีใดรถคันนี้เป็นสีใดอันนี้คือสีเดิมๆนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งอันนี้ลูกน้องฝากขายนะครับลูกค้าลูกค้าเก่าที่ซื้อจากผมไปนะครับ อ่าเป็นเทรลเลอร์ สองล้อแท่นสูงนะครับคันนี้ กระบะเลดเดี๋ยวผมรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยว ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผมได้นะครับ แล้วก็คันขาวคันนั้นยังไม่ทำสีนะครับก็ลูกค้าท่านใดหาอยู่เป็นเทรลเลอร์นะครับไว้ขึ้นรถเกี่ยวรถแมคโคร อยากได้สีใดสั่งจองได้นะครับส่วนคันนี้นะครับกลับมาที่ รถหัวลากผม เป็นคนออกแบบในการตกแต่งทั้งหมดเลยนะครับก็ท่านใดที่ชื่นชอบในผลงานนะครับจะติดต่อสอบถามหรือว่าสั่งจองได้นะครับ ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดู ภายในกันครับนะครับซึ่งจัดทำโดยเพื่อนรักของผมเองนะครับ ช่างต้นเบาะซิ่งนะครับขาประจำกันเลย คันนี้นะครับจะเป็นภายในสีดำ ใหม่มากครับผมบอกเลยว่าสภาพ ข้างในนี่ ยังใหม่เลยครับถ้าท่านใดที่ติดตามก่อนหน้านี้ ผมลงไปวุ่น <laughs> นะครับผมน่าจะเคยลงไปแล้วตอนสภาพมันเดิมๆรถมันจะมาเป็นสีดำนะครับรถมาเป็นสีดำนะครับสีดำกากเพชรสวยเลยแหละแต่ผมไม่ชอบนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีอ่าตัวนี้นะครับซึ่งถูกตาถูกใจหลายๆคนก็ ติดจองแล้วเพราะมาจำแล้วลูกค้าก็ ให้ความสนใจหลายเจ้าเลยนะครับเพิ่นก็โทรสอบถามกันเข้ามาหลายเลยก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับเดี๋ยว อ่าถ้ามีอีกสวยๆผมสีน้ำเข้ามาอีกนะครับตอนนี้ก็กำลังหารถอยู่นะครับซึ่ง ก็ท่านลูกค้าท่านใด อยากได้ก็ เดี๋ยวฝากติดตาม ฝากติดตามผมเอ็มมอเตอร์สารคามนะครับตัวนี้จะเป็นอ่ามีลายไม้มาสวยเลยนะครับ อ่าเอียงก็คอนโซลดำ นี่พื้น เรา ทำใหม่หมดเลยนะครับผมจะเป็นสีอ่า สีน้ำตาลหนังนาป้านะครับตัวนี้เป็นหนังนาป้าอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นหนังธรรมดานะครับก็เป็นลายเงียบธรรมดาแต่ว่าพวกนี้จะเป็นหนังนาป้าอย่างดีนุ่มๆเป็นหนังแบบโซฟาบ้านเฮานะครับ มันนะครับแข็งแรงทนทาน นะครับก็สวยงามเรียบๆนะครับสไตล์ผมจะไม่ทำ จะไม่ทำเป็นแบบ ไล่ๆเหมือนนะครับมันไล่ตา มันจะไล่ตาครับผมจะมีเป็น เล่น อ่าลูกเล่นแบบเรียบๆอันนี้คือ อ่าฝีมือของเพื่อนรักผมเองนะครับรถสะอาดสะอ้านเลยครับเพราะว่าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยมันจะมีลายใหม่มา ตัวนี้ก็ เอาไปติดจอได้เลยนะครับลูกค้าก็ไปติดจอเฮ็ดเครื่องเสียงได้เลยนะครับฝั่งนั้นจะเป็นลายไม้ สีเข้ากันกับตัวรถเลยครับนะครับก็ หรือว่านะครับท่านใดลูกค้าท่านใดชื่นชอบเป็นสีอื่นนะครับก็มีนะครับก็สั่งได้ มักสีใดก็สั่งได้นะครับอยากได้ภายในสีใดอันนี้คือผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามแถมให้นะครับแถมใหม่ฟรีเลยเนี่ยครับ เทภายในให้ทุกคันที่ซื้อรถกับผมนะครับ เอ็มมอเตอร์มหาสารคามฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ตัวนี้จะเป็นหัวลากนะครับนี่เป็นเกียร์เออลืมลืมลืมขอโทษหลายๆครับเกียร์ แซด เอฟ ครับนี่ ครับดีนุ่มนวล smooth นะครับ smooth เลยแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ ใหม่มากครับรถคันนี้บอกเลยว่าลูกค้าที่ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับตัวนี้ผมก็ชุบให้อย่างงามเลย นะครับ ท่านลูกค้าที่ ซื้อรถกับทางผมเนี่ยจังขั้นนี่ก็ติดจองไปแล้วนะครับเป็นเทรลเลอร์ก็พร้อมแต่งเรียบร้อยนะครับ ก็ ท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับหารถ บรรทุกเก่านอกไว้ใช้งานก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้าครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้า นะครับผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามยินดีรับใช้ให้บริการกับทุกๆท่านเลยนะครับผมโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม